ทำอะไรอ่ะ จะบ้าเหรอ
ฉันบอกแล้วไง ว่าถ้าฉันมา ต้องไม่เหลือซากนางคนนั้น ฉันจะจัดใหม่ทั้งหมด คุณระคลินิกเขาปิดเที่ยงนะคะคุณเร่งหน่อยก็ดีค่ะ อืม จะชวนเขาไปนั่งรถเที่ยวด้วยก็ได้นะคะ
ใจลูก
นายคะ
หืม
พอจะมีเวลาไหมคะ
อ๋อ สิจ๊ะ มะลิจ๊ะ มะลิเข้าไปดูคุณลูกหมีหน่อยนะถ้าเกิดโยเยแล้วก็เอาไปเล่นกับคุณปู่กันละกัน นะจ๊ะ มีอะไรเหรอลูกหืม
มินเป็นห่วงลูกอะค่ะ แต่ลูกหมีก็ยังเล็กมากเลยค่ะ มินรู้นะคะ ว่า ปู่กับย่า เลี้ยงแกได้ ให้ความรักแกได้ มินรู้ว่าแต่ลูกหมีอยู่ที่นี่ดีที่สุด แต่เด็ก ต้องมีทั้งพ่อทั้งแม่นะคะ
มิ้นจะให้นายทำยังไงเหรอลูก
มิ้นอยากให้นายช่วยพูดกับคุณระนะคะ ถ้าชีวิตของคุณระยังเป็นอย่างนี้ แต่ลูกหมีต้องเป็นเด็กมีปมด้อยแน่ๆ แต่ลูกหมีก็ยังเด็กมาก แกยังไม่รับรู้หรอกค่ะว่าใครเป็นแม่ที่แท้จริงของแก เพียงแต่ว่าถ้าคุณบุษบาวันมีเวลาให้แกเพียงพอบ้าง
โอ้ยคนอย่างนั้นน่ะเหรอหนูเขาจะมารักลูกของคนอื่นนะลูก
นี่สิคะที่มิ้นกลัว แต่คุณระต้องรักลูกแน่ นายช่วยพูดกับคุณระนะคะ ให้คุณระรักษาครอบครัวไว้ เพื่อลูก
หนู หนูพูดเหมือนกับว่าหนูจะไม่มาที่นี่อีก หนูจะไปไหนอ่ะ หนูบอกกับนายว่าหนูจะมาหาตาลูกหมีบ่อยๆ แต่ลูกหมีก็มีแม่ได้ เดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละหนู พออีกหน่อยตาลูกหมีโตขึ้น แต่ลูกหมีแกก็รู้เองนั่นแหละลูก
มิ้นคงมาที่นี่ไม่ได้บ่อยเท่ากับคนที่เขาอยู่ที่นี่หรอกค่ะ มิ้นกลัวลูกมีปัญหา แต่ลูกหมีแกเป็นเด็กน่ารัก ไร้เดียงสา คุณบุษบาวันคงไม่ใจร้ายพอ ถ้าคุณรัก ถ้าคุณรักรักลูก คุณรักต้องทำได้ค่ะนาย
ให้จะช่วยพูดให้จ้ะหนู หนูไม่ต้องห่วงหรอกนะลูกนะ
มิ้นรู้ค่ะ ว่ามิ้นจะฝากลูก ฝากดวงใจไว้กับนายได้เสมอ
เธอ ติดตรึงในใจ อีกนานเท่าไร ฉันจะลืมได้ลง เธอ ภาพเธอนั้นยังคง อยู่ในใจไม่ลืมได้เลย ยัง เจ็บในดวงใจ เจ็บลึกข้างใน แล้วโทษใครเราเอ่ย ตัวเรา ก็ไม่เคยคิดเลยจะลงเอยด้วยความช้ำตรม หวัง อยากให้รักดัง